นี่นะครับ เครื่องสแกนนะครับ เผื่อเพื่อนสมาชิกสนใจครับ นะครับ ก็ อเมริกาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีเลือก มีโซนให้เลือกนะครับ ยุโรปนะครับ ยุโรปก็จะได้พวกเบนซ์นะครับ บี เอ็ม นะครับ โฟล์กอะไรประมาณประมาณนี้นะครับผม เอเชียนะครับ เอเชียก็จะได้ เอเชียนะครับ เอเชียก็จะได้ อ๋อเอเชีย เอเชียก็ได้พวกรถบ้านเรานะครับ จะเป็นอีกสันเกียร์นะครับ ประมาณนี้นะครับ รถจีนนะครับ จีนค่อนข้างเยอะนะครับ ฟังก์ชัน service ครับ ฟังก์ชัน service ก็จะมี อีโม นะครับ แบต reset แบตเตอรี่ มุมพวงมาลัยนะครับ เบรก แอร์แบ็กนะครับ ต่างๆนะครับ test ลมยางนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ รถใหญ่นะครับ รถใหญ่ก็จะมีให้เราเลือกนะครับ รถบรรทุกก็ จะมีเยอะอยู่นะครับ รถบัสครับ รถตักครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ จักรยานยนต์นะครับ จักรยานยนต์เราไม่ได้ซื้อนะครับ แต่มีมันมีแถมมาให้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ โอ บี ดี ครับ พลังงานก็จะเป็น อี วี นะครับ รถไฟฟ้านะครับ รถไฟฟ้าก็ค่อนข้างจะมีเยอะนะครับ ก็ต้องลองเล่นดูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มีฟังก์ชัน service นะครับ reset เกียร์ อีโม นะครับ ก็จะประมาณนี้ อีโม นะครับ เชียร์นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ หน้าตาโปรแกรม หน้าตาโปรแกรมก็จะประมาณนี้นะครับ หรือเราจะเข้านี่เลยก็ได้ครับ อีโม นะครับ จะปฏิเสธไปก่อนครับ ก็อัปเดตซอฟต์แวร์นี้อัปเดตไปหมดแล้วนะครับ ส่วน ประมาณเดือนสองเดือนก็จะมีให้อัปเดตเรื่อยๆนะครับ มันก็จะมีรถรุ่นใหม่ๆมาให้เราอัปเดตนะครับ ในระยะเวลาสองปีนะครับ แท็บเล็ตเป็นของ ซัมซุง อย่างดีนะครับ รับประกันหนึ่งปีครับผม ไม่ ตกน้ำไม่ทำแตกนะครับ ไม่ทำหัวบลูทูธหายนะครับ เรารับประกันให้นะครับ ถ้าอยู่ดีๆแล้วมันเสีย หรือว่า มีปัญหาอะไรเรารับประกันให้นะครับ ในตัวจอแท็บเล็ตนะครับ ก็ขอบคุณครับ